ให้น้องเล็กเปิดอ่ะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีนะครับ กลับมาพบนะครับ XMax Story นะครับนะคลิปนี้ครับผมจะขี่เจ้า XMAX นะครับ ไปกลับนะครับจังหวัดพิจิตรกันนะครับในช่วงสงกรานต์วันนี้วันเสาร์ที่ 13 เมษายนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมนี่ ใส่หมวกนะครับเนี่ยตัวนี้ ID FRT Pro นะครับก็เนี่ยแหละไว้ใจได้ นะครับเพราะว่าเป็นมาตรฐานยุโรปด้วย ECE นะครับ 22-06 ซึ่งเป็นมาตรฐานล่าสุดนะครับเนี่ยก็วันนี้ผมใส่ใบนี้ขี่กัน นะครับ ก็ปกตินะครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพไปพิจิตรนะครับประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งถึง 5 ชั่วโมง นะครับแต่วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับผมคาดว่าจะใช้เวลามากกว่าน่าจะเกิน 5 ชั่วโมง ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้เวลา เกือบเที่ยงด้วย นะครับ ก็พอดีติดธุระเลยจำเป็นต้องออกสายๆต้องยอมรับว่าร้อนนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องกลับบ้านเดี๋ยวเรา เดินทางกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับเนี่ย บางหว้า ก็วันนี้เราขี่ หนีเมืองกัน กับต่างจังหวัดนะครับเนี่ย ไปดูกับท้องทุ่งท้องนาบ้าง เนี่ยในเมืองก็จะมีพวกตึกสูง เนี่ย ราวสะพานอย่างเงี้ย เนี่ยสถานีอย่างเงี้ย ก็มีแต่ปูนนะครับเนี่ย ไปสูดอากาศธรรมชาติดีกว่า ก็ตอนนี้เวลา 11:11 น.นะครับเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแดดเปรี้ยงๆเลย ผู้คนก็เริ่มออกไปบ้างแล้วแล้วก็บางส่วนก็น่าจะเพิ่งออกเนี่ยแหละ ต้องบอกว่าบรรยากาศร้อนอบอ้าวนะครับ สำหรับชาวสองล้อก็จะรู้ดีนะเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย แต่ถ้าเกิดรถไม่ติดนะครับเราได้ขี่แล้วก็โต้ลมอย่างเงี้ยโอเคมันก็ ช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปจอดติดไฟแดงหรือว่ารถติด เราต้องไปซอกแซกซอกแซกก็ต้องบอกว่า ร้อนร้อนชี้หายนะครับร้อนชี้หาย <laughs> ตอนนี้ผมก็เข้าเขตของจังหวัดอยุธยาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะออกถนนสายเอเชีย แล้วก็มุ่งหน้าไปทางเส้นนครสวรรค์อะไรอะ แล้วก็นี้ก็ยาวเลยครับผม บอกว่ารถออกก็ มีปริมาณอยู่นะครับเนี่ย
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ช่วงรถติดนะครับเนี่ยทำถนน ก็เจอ เพื่อนชาวสองล้อนะครับเนี่ยฟอร์ซ่า ไปละ เราลองตามหน่อย ข้างหน้านะครับเนี่ยฟอร์ซ่า คันหนึ่ง เราก็ตามไปก่อน ตามไปติดนะครับอย่าให้หลุด ให้มันรู้ว่าง เรา ชาว XMAX นะครับ เครื่อง300 ฟอร์ซ่าเขา350นะครับ ติดอีกแล้ว ช่วงนี้หลายทางอาจจะไม่ค่อยอยากวิ่งนะเพราะว่า เขาจะไป มีส่วนหนึ่งนะครับที่จะเป็นพวก หินดินทรายลูกรังเนี่ยเข้ามาปน นะครับ ถ้ามันลื่นเนี่ยก็พลึดเลย ไม่อยากจะเซด ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากวิ่งนะครับสองล้ออย่างเราฟอร์ซาตามตูดมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่อยากยางรั่วด้วย ก็เป็นที่รู้นะครับว่า ถ้าวิ่งหลายทางเนี่ย พวก เศษลวดเศษตะปู มันก็จะเยอะนะครับ เยอะกว่าถนนหลักเนี่ย ริมถนนเนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสนะครับถ้าเรา ใช้บ่อยๆ เราเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายเลย ตอนนี้ก็ออกถนน สายเอเชียมาแล้วนะครับนี่ดูรถ นี่การจราจร โอ้โห เนี่ยเพิ่งออกมาครับนี่ดูสภาพ ตอนนี้เวลาบ่าย เกือบจะบ่ายโมงนะครับเนี่ย บ่าย 2:45แต่ดูรถนะครับนี่เป็น แนวยาวเลย ส่วนใหญ่ก็ทะเบียนกรุงเทพทั้งนั้น นี่เป็นสายเอเชียฝั่งขาออกนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งต้องบอกว่า เป็นที่น่าอิจฉา โล่งโจ้งนะครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ต้องบอกว่าสุดยอด ตอนนี้ หลุดมาจากสิงห์บุรีแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรีนี่ก็มีอุบัติเหตุนะครับรถติดยาวเลย พอหลุดมาได้ก็โล่งแล้วครับเนี่ย ก็ถ้าวิ่งอย่างนี้ได้นะครับต้องบอกว่า สำหรับสองล้อเนี่ย โอเคเลย นะครับลมมันตีตัวนะครับ ถึงจะร้อนก็ยังดีครับดีกว่าจอดนิ่งหรือว่าไป ซิกแซกซิกแซกเนี่ยร้อนไม่ไหวเหนื่อยด้วย งี้ลมตีตลอดนะครับเนี่ย เข้าหน้าเข้าตัวสบาย ถึงชัยนาทแล้ว ก็เดี๋ยวเราตรงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกแยกบายพาสที่มุ่งหน้าไป เลี่ยงเมืองนะครับไปพิจิตรกัน นี่ข้างหน้านี้แยกไปอุทัยนะครับนี่แยกซ้ายตรงไปนครสวรรค์นะครับ ก็เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ เราค่อยไปออกทางบายพาสนะครับ ก็ถ้าใครมาทางถนนสายเอเชียนะครับเนี่ย แยกนี้ก็ไปจังหวัด อุทัยธานีได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราแยกซ้ายนะครับเนี่ยแยกซ้ายออกบายพาสนะครับเลี่ยงเมืองเลี่ยงตัวเมืองจังหวัด นครสวรรค์นะครับ ก็ถ้าเข้าเมืองรถน่าจะติดครับ ที่ต้องผ่านสะพานเดชาติวงศ์อ่ะ อันนี้เราจะไม่ผ่านนะครับเราออกเลี่ยงเมือง อันนี้ก็ออกมาจากบายพาสนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ก็คือที่มุ่งหน้าไปพิจิตรพิษณุโลกนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เดินทางมา แดดร้อนมาก อากาศก็อบนะครับเนี่ย อันนี้ผมต้อง ปลด เนี่ยรูดซิปลงครับ แจ็คเก็ต เพื่อระบายนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ร่างกายอบความร้อน เดี๋ยวจะเป็นฮีสโตรกได้นะครับ ช็อกซะ ช่วงนี้ต้นไม้เขียวนะครับเนี่ย ก็ที่นี่ก็เข้าช่วงฤดูฝนนะครับ ก็น่าจะมีฝนตกบางวันนะดูแล้วเพราะว่าต้นไม้ เขียวชอุ่มเลยสองข้างทาง นี่ครับดูจากยอดเนี่ย นี่ครับเขียว ปกติถ้าแล้งนี่มันจะโล้นๆนะครับใบไม้ก็จะเหลืองๆแต่นี่ต้นยงต้นหญ้าเนี่ยข้างทางเขียวหมด นี้เราเลี้ยวเข้าซอย มาแล้วนะครับทางเข้าหมู่บ้าน ว้ายมา no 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 ทีนี้เกือบโดนนะครับ เราสงกรานต์ ดีนะลาดผ่านหลังไป ไม่โดนข้างหน้า เพราะว่ามีทั้งกล้องมีทั้งมือถือ ก็นี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับเนี่ย ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนานะครับสองข้างทาง ให้น้องเล็กเปิดอ่ะ ไปไหนอ่ะ แม่ดีครับ ร้อนแดดเปรี้ยงเลย ไปไปไป <sighs> ดีครับ ให้หมาขึ้นไว้ ไปไปลูกไป เกะกะเข้าไว้เกะกะ สำหรับวันนี้เป็นวันเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ กรุณารับชมนะครับ ก็สรุปนะครับ ระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณ680นะครับ ขามา340ขากลับ อีก340ก็มา680ก็ตีไป700ครับ ค่าน้ำมันก็ตกคิดง่ายๆครับกิโลละบาท อยู่ประมาณ650ถึง700บาทเนี่ยครับประมาณนี้ ก็ผมใช้ความเร็วนะครับอยู่ช่วงระหว่าง100นะครับ ถึง140กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับลาวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย